เครนที่สีคิ้วถล่มลงมาแล้วก็ไปทับรถไฟนะครับแล้วก็เสียชีวิตกันหลายรายมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือวันนี้เลยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีเหตุเครนเนี่ยหักแล้วก็หล่นลงมาอันนี้ที่พระรามสองนะเนี่ยคันนี้ฮะเขาแซงไปพอแซงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วไปเจอเนี่ยฮะแล้วก็มีคันหนึ่งอยู่เลนกลางโดนทั้งสองคันฮะแล้วสองคันนี้เสียชีวิต
แต่นี่คือปล่อยให้วิ่งไปวิ่งมาในขณะทำการก่อสร้าง แสดงว่าต้องมองว่ามีความปลอดภัย ใครล่ะครับที่เป็นคนอนุมัติ ผมยังไม่เห็นหน้าเลย
ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตู้ที่ไปฮะ
มี3ตู้ครับ
3 ตู้
คัน ครับ
ไอ้โหอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเขาจะเป็นตู้แบบนี้ 3ตู้แบบนี้เลยนะฮะแล้วมันมีหัวรถจักรไปยังไงครับ
ครับ แบบนี้ ในตัวตู้นี่จะมีเครื่องในตัวอยู่แล้วแล้วจะมีห้องขับอยู่ด้านหน้าแล้วก็อยู่ด้านท้าย
อ๋อ ทุกคันนี่ขับได้เองหมด
ขับได้หมดครับ
ขออนุญาตนะครับเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นลองเล่าให้ฟังขออนุญาตนะคืออาจจะกลับไปกระทบความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งขอโทษด้วยนะครับ
ครับผมครับ ก็ วันนั้นคือก็เหมือนวันธรรมดาปกติแล้วก็ดูแลผู้โดยสารปกติไม่มีสัญญาณเตือนไม่มีอะไรบอกเลยในวันเกิดเหตุช่วงเวลานี้ผมก็จะเดินตรวจตาผู้โดยสารทั้ง3คัน
พี่จะต้องเดินจาก1ไป3
ใช่ครับผมก็เดินตรวจตาไปเนี่ยครับแล้วมีผู้โดยสารต้องการน้ำอยู่คันที่3ผมเอาน้ำไปให้เขาตอนเกิดเหตุก็คือไม่รู้สึกตัวเลยแล้วก็ ตุ้มแล้วมันก็มืดไปหมดเลยตัวผมก็ลอยขึ้นติดกับหลังคารถมันก็ตะแคงลงไป
คือไม่ได้เห็นไม่ได้อะไรเลยเพราะเราอยู่ข้างในในตู้นั้น
ไม่เห็นอะไรเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตู้ที่3เสียงตุ้มเสร็จปุ๊บตัวลอยขึ้นไปเลยอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับเพราะผมยืนอยู่
ฮะ
ผมก็ลอยขึ้นชนกับหลังคารถ
ครับอันนี้คือถ่ายไว้ก่อนที่รถจะออกคันข้างหลังคือคันที่ไปเกิดเหตุเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขบวนรถเนี่ยก็เป็นขบวนที่ยาวเหมือนกันนะ
ครับสามตู้ฮะ
3ตู้เนี่ย
ใช่ครับ
ตู้ที่คนกำลังเดินเข้าไปนี่เป็นตู้ที่เท่าไหร่ฮะ
คันที่หนึ่ง
ตู้ที่1ตู้ที่2ก็คือหลังของหลังพี่ถูกไหมที่ถ่าย
ละ
ใช่ครับใช่
ที่ขออนุญาตนะฮะที่ประสบเหตุแล้วหนักที่สุดคือตู้นี้
ใช่ครับ
ตอนที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นพี่อยู่ตรงตู้ไหนฮะ
สามครับผมอยู่ตู้สามตู้เดียวกันกับน้องเขา
ตู้เดียวกันเลย
แต่ผมจะอยู่ด้านหน้าตู้เลยครับช่วงข้อต่อระหว่างคันที่สองกับคันที่สามครับผมก็นั่งเขียนรายงานก็เวลาเกิดเหตุก็ไม่รับรู้อะไรเลยครับมันบุ๊บบุ๊บมาเลย
ครับ มันบึ้มขึ้นมาอย่างนี้เลย
บุ้มมาเลยครับแล้วก็ไม่รู้ มารู้สึกอีกทีนึงก็มันมีตัวเหล็กอะครับมันครอบตัวเราไว้ครับเกือบผมยังคิดว่าผมจะอยู่ได้ไหมไม่รู้เลยไม่รู้ว่าผู้โดยสารหรือว่าชาวบ้านนะครับที่มาช่วยผมออกไปมันตอนนั้นมันมีไฟลุกไหม้ข้างล่างด้วยครับมีตะโกนขอความช่วยเหลือดับเพลิงดับเพลิงครับพอดีชาวบ้านเขาวิ่งเอาถังดับเพลิงมาให้ผมผมก็ต้องไปดับเองกับน้องเขาช่วยกันน้องผมก็สั่งให้น้องเขาไปดูผู้โดยสาร
ครับ
อันนี้คันตู้ที่สองคันที่สอง
อันนี้ตู้คันที่สองครับ
อันนี้ตู้ที่2 นะฮะ
สองที่ไฟไหม้ครับแต่ตู้สามผมระงับเหตุก่อนได้
ครับ
ดับได้ทัน
ไฟที่ติดขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีเชื้อเพลิง
ใช่ครับ
อยู่ด้วยเพราะว่ารถมันมีเครื่องใน
มีเครื่อง
ตู้ที่1เนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยโดนอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ตู้ที่หนึ่งนี่ไม่มีผลกระทบอะไรเลยครับอาจจะโดนกระจกหน้าคนขับนิดหน่อย
ครับ
ไม่มีผลกระทบเลยเพราะตู้หนึ่งหลุดไปฮะ
สมมติเครนอยู่ข้างบนอย่างนี้หล่นลงมาก็คือ ตุ้มเข้าอันนี้เลย
ครับ
ถูกไหมฮะก็คือ2นี่เลย
ครับ
ใช่ครับ
พอตุ้มเสร็จปุ๊บ1อันเนี้ยหลุดไปอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะคือ 1ก็หลุดออกมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็โดนทับเต็มๆส่วนตู้3นี่ตะแคงไหมฮะ
ครับ ถูกครับ
ตะแคง
ตะแคงครับใช่ครับตกรางครับ
ตกรางอย่างนี้เลย แล้วตู้นี้ล่ะฮะ
ตู้นี้ขาด ตู้นี้มันขาดออกจากกันเลยฮะ
ขาดครึ่ง ตู้ด้วยเครนทับลงมาปุ๊บ
ใช่ครับ
ตู้นี้ขาด2 ท่อนอย่างนี้เลย
ขาดเป็นสองท่อนเลยครับ
ใช่ครับ
ครึ่งหนึ่งเนี่ยติดอยู่กับคันที่3 ตะแคงข้าง
ใช่ครับ ตะแคงข้าง
อีกครึ่งหนึ่งอยู่โดดๆเลย
โดดไฟไหม้
โดด
ไฟไหม้
ครับ
ครับ
พยาบาลจากสีคิ้วก็เข้าไป แล้วก็มูลนิธิฮุก31ก็เข้าไปที่สีคิ้วเข้าไป ขบวนที่2กับ3ที่มันขาดเนี่ยขบวนที่3เนี่ยมันตะแคง แล้วกระจกน่ะโดนทุบแตกก็ทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งสามารถที่จะออกมาได้
ออกมาได้
ถ้าไม่งั้นก็คงจะมีความสูญเสียมากกว่านี้ มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะ
ครับ
นะครับ เราก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อนครับ
แต่ละตู้เนี่ยท่านครับมีประมาณกี่คนครับ
ตู้แรก 64 ที่นั่ง ก็มีผู้โดยสาร 52 คน ตู้ที่ 2 ก็ที่นั่งเต็มๆก็คือ 76 ที่นั่ง
คนกี่คนฮะ
ก็มี 52 ตู้ที่ 3 ก็จุที่นั่งได้ 72 ที่นั่งขณะนั้นมีผู้โดยสาร 45 ท่าน
149 คน ประมาณนี้เกือบ150 คน
ครับผม
ครับ
มีผู้เสียชีวิตนะฮะณปัจจุบันเนี่ยนะครับ32 ราย บาดเจ็บอยู่ตอนนี้อีก66นะฮะ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอาจารย์
ครับที่จริงแล้วไอ้การก่อสร้างในลักษณะที่เป็นทางยกระดับนะครับ เราจะใช้ตัวสำคัญเลยก็คือคานเลื่อนที่เราเห็นตามรูปนี่จะเป็นสีส้มนะครับทีนี้ที่กระทบกับรถไฟเนี่ยก็คือตัว lifting crane เนี่ยนะครับหรือเครนที่ใช้ยกชิ้นส่วนเพื่อไปประกอบกัน ถ้าเห็นรูปตามนี้เนี่ยก็พวกสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับหล่นลงมานะครับตัวที่เป็นคานเลื่อนเนี่ยมันเสียตำแหน่ง
ครับ
นะครับก็ทำให้พวกนี้มันร่วงลงมา
ครับ ไอ้สีน้ำเงินอันเนี้ยเป็นตัวที่ไปยึดเนี่ยสมมติไปยึดมาอย่างเงี้ยยึดปื๊ดขึ้นมาก็เลื่อนปื๊ดไปอย่างงี้
ครับ
แล้วก็วางปื๊ดแล้วก็วางใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ส่วนไอ้สีเหลืองเนี่ยมันก็จะเป็นคนเนี่ยเข้าไปบังคับเพื่อให้เครนเนี่ยมันไหลไปตามรางสีส้มของมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ
แล้วมันหลุดออกมาได้ยังไง
สีส้มหักลงมาถ้า
หักด้วยเหรอฮะ
ดูตามรูปหัก
ไอ้สีส้มเนี่ยไอ้ขาคู่สีส้มมันหักปึ้งลงมาเสร็จปุ๊บไอ้น้ำเงินเนี่ยมันเทกระจาดไหลลงมาอย่างนี้เลยไอ้สีส้มมันเปราะขนาดมันหักแล้วเทกระจาดอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
ใช่ครับ คือพอมันเสียตำแหน่งอย่างแรงนะครับจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยอย่างเช่นเราขันน็อตไว้ขันโบไว้นะครับติดกับไอ้ตัวสีน้ำเงินติดกับตัวคอนกรีตเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
มันก็อาจจะถอนได้นะครับหรือในขณะนั้นเองเนี่ยสมมุตินะครับว่ามันขันไม่ดีนะครับหรืออุปกรณ์ที่ขันยึดเนี่ย นะครับที่เรียกว่า tie bar เนี่ยมันไม่แข็งแรงเนื่องจากว่าใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับอันนี้ต้องตรวจกันเนี่ยนะครับทีนี้พอมันเสียตำแหน่งปุ๊บเนี่ยมันเป็นไปได้สูงเลยก็คือทั้งหมดลงมา
ครับ
อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 60 พี่หนุ่ม
ไอ้อันนี้คือถ้าเทียบเคียงก็คือสีน้ำเงินนั้นเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์คิดว่ามันน่าอายไหมที่มันเป็นอย่างนี้ทำแล้วน่าอายไหม
น่าอายน่าอายผม น่าอายเพราะจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับแล้วก็เราเป็นประธานตรวจทั้งหมดเลยในพระรามสองเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อเช้าตกใจจริงแล้วตกใจเมื่อเช้ามากกว่าเมื่อวานด้วย เพราะเราก็ตรวจกันตลอด
อันนี้ที่พระรามสองนะเนี่ยคันนี้ฮะเขาแซงไปพอแซงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วไปเจอเนี่ยฮะแล้วก็มีคันหนึ่งอยู่เลนกลางโดนทั้งสองคันฮะ
ครับ
แล้วสองคันนี้เสียชีวิต
หนุ่มเห็นชิ้นส่วนไหมครับ ชิ้นส่วนตอนนั้นแหละเป็นตัวที่ทับรถเข้าแขวนชิ้นส่วนไปเสร็จเมื่อคืนนี้
ครับ เหรอฮะ
ครับแขวนที่เฉยยังไม่ได้อัดแรงเข้าไปที่ทับเนี่ยจะเป็นปีกพี่หนุ่มจะเห็นว่าปีกนี่มันเลยเขตก่อสร้างปีกของมันมันจะมีลักษณะเป็นกล่องแล้วก็มีปีกสองข้างปีกสองข้างเนี่ยมันจะเป็นคนทับรถเหตุอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นต่างกับสีคิ้วสีคิ้วคือยังไม่ได้หิ้วอะไรเลยนะครับแต่ตัวนี้มันมีการหิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
หิ้วอยู่ เป็นหิ้วเป็น
เป็นชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนของไอ้ทาง
แล้ว
M82
ใช่ครับ
ก็คือเป็นปูนอ่ะ
เป็นปูนเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้อัดแรงเข้าไปแต่ว่าตัวนี้จะเห็นว่าไอ้ตัว launcher เนี่ยพังหักมาเกือบถึงดินถึงพื้นเลยนะครับพี่หนุ่มแต่ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่สีคิ้วเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ไม่ได้มีชิ้นส่วนอะไรเลยแต่ตัวนี้มีชิ้นส่วนแล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยอันตรายกว่าแล้วมันก็เกิดในขณะที่เลื่อนไปเพราะฉะนั้นขณะที่เลื่อนไปเนี่ยจำเป็นต้องมีการติดตามคุณภาพหรือสุขภาพของโครงสร้าง
ครับ คือในกรณีที่รถไฟเนี่ยเขาวิ่งอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เขาห้ามทำไอ้พวก ก่อสร้างข้างบนไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่ คืออย่างเงี้ยวิธีการที่เราใช้ก่อนก่อสร้างที่เป็นคานเลื่อนแบบนี้นะครับมันทำมา30ปีแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็เจตนาคือให้ข้างล่างเนี่ยสามารถมีสัญจรได้แต่กรณีรถไฟเนี่ยผมเห็นต่างกันก็คือว่ารถไฟเนี่ยเป็นตัวหลักเลยล่ะนะครับเพราะฉะนั้นขณะที่รถไฟเดินไปเนี่ยมันจะต้องหยุดการก่อสร้าง อันนี้ก็ต้องไปกำชับประสานกันระหว่างรถไฟเจ้าหน้าที่นะครับกับผู้ก่อสร้างแต่จริงๆแล้วผู้ก่อสร้างต้องรู้ว่าเวลานี้เป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นทุกวันนี้ขนาดน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเรายังมี record เลย
จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะก็คือตอหรือที่เป็นตอหม้อกันแล้วกันที่มันลงไปค้ำอยู่แล้วก็มีรางรถไฟอยู่ข้างใต้นั่นนะคุณผู้ชมรู้ไหมมันมีแค่ช่วงนี้แหละประมาณสัก300 เมตรไอ้ทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยที่มันวิ่งอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่อย่างนี้ มันอยู่เป็นคู่ขนานกันแบบนี้แต่มันมีจุดเบี่ยงนิดเดียวปุ๊บแล้วมันเข้ามาค่อมตรงเนี้ย300 เมตรแล้วบังเอิญหล่นได้ตรง300 เมตรเนี่ยแหละแล้วหล่นตอนมีรถไฟวิ่งด้วยโอกาสมันแบบผมไม่รู้จะพูดคำไหนอะ สงสารผมบอกจริงๆ
พอของจากข้างบนเนี่ยซึ่งมีน้ำหนักเยอะแล้วเนี่ยพอมันหล่นลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นพลังงานมหาศาลเลยมันถึงได้ตัด จนกระทั่งรถมันขาดเนี่ย
ได้ขาด
ผมว่ามันไม่ได้เกิดจากการหล่นอย่างเดียวที่หนัก แต่เป็นแรงปะทะของรถไฟที่วิ่งมาด้วย
ด้วยครับใช่ครับ
วิ่งเท่าไหร่ฮะรถไฟคันนั้น
ตอนนั้นจะประมาณ100ประมาณ100ได้ครับ
พอจะทราบเรื่องน้องอายุ1 ขวบใช่ไหม
อ๋อทราบครับ
ในเด็ก1 ขวบกว่าๆตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนหรือการบาดเจ็บเนี่ยหลายส่วน ส่วนที่1ก็คือเรื่องของสมองซึ่งปัจจุบันเนี่ย ยังไม่รู้ตัวข้อที่2เนี่ย ปอดทั้งสองข้างเนี่ย คิดง่ายๆฮะปอดเด็กทั้งสองข้างเนี่ย มีลมรั่วหรือพูดคำภาษาไทยให้คนเข้าใจแค่ชัดก็คือว่าทั้งสองเนี่ยมีปอดแตก
มีอีกหนึ่งครอบครัวนะคุณผู้ชมครับเรื่องราวของคุณสมจิตแท่นทองอายุ57ปีนะครับแกเดินทางเพื่อที่จะไปร่วมงานศพของทางญาติแก ไปกับภรรยาแล้วลูกอายุ8ขวบเสียชีวิตหมดเลย จริงๆแล้วยังมีข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายเลยฮะมี คุณผู้หญิง บางท่านก็จะกลับไปงานศพของคุณพ่อ ก็ปรากฏก็ไปเสียชีวิตอยู่ ที่เหตุครั้งนี้อาจารย์อิตาเลียนไทยนี่ยังไง
ก็หลายครั้งนะครับที่แล้วปี 60 ก็อิตาเลียนไทยนะครับที่ผมเล่าให้พี่หนุ่มฟัง
ผมไล่เรียงให้ดูเลยแล้วกันนะฮะมีไทม์ไลน์ของอิตาเลียนไทยนะครับ28 เมษายน 60 นะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับช่วงบางซื่อรังสิตรายละเอียดอุปกรณ์ยกแท่งปูนนะฮะร่วงหล่นทับคนงานเสียชีวิตตอนนั้น3ราย16 กุมภาพันธ์ 65 นะครับมีโครงการวันแบงคอกนะฮะโครงสร้างค้ำยันแบบเทคอนกรีตพังถล่มขณะเทปูนเสียชีวิต3รายบาดเจ็บ4รายปี 64 ถึง 67 นะฮะมีโครงการทางยกระดับถนนพระราม 2หลายต่อหลายเหตุการณ์คานปูนถล่มและโครงเหล็กยกชิ้นส่วนนะฮะพังถล่มทับคนงานเสียชีวิตได้8ราย 28 มีนานะครับโครงการอาคารสตงแห่งใหม่สูง 30 ชั้นอยู่ระหว่างก่อสร้างพังถล่มลงมาทั้งหลังนะเสียชีวิต 92 รายสูญหาย 4 บาดเจ็บ 9 14 มกราคม 69 โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีนช่วง4คิวก็เนี่ยล่าสุดเนี่ยฮะเสียชีวิต 32 บาดเจ็บ 64 อาจารย์แล้วมันไม่มีคนไปคุยกับเขาเหรอ
ขบวนที่เราพยายามจะบอกว่ามีสมุดพกจำได้ไหมครับสมัยก่อนเนี่ย และทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องคมนาคมอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของกรมบัญชีกลางที่กระทรวงการคลัง
ครับ
ตอนนี้เขาลงในราชกิจจาแล้วว่าจะมีการลดทำโทษนะครับทำโทษผู้รับจ้างแต่ว่ามันในกฤษฎีกาเนี่ยมันก็ต้องออกข้อบังคับว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเริ่มมีกฎหมายแล้วที่เราจะลงโทษผู้รับจ้างนะครับอาจจะตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าประมูลอะไรต่างๆหรือลดระดับชั้นลงมาครับ
มันทำกันได้จริงๆเหรอ
ทำได้เพราะว่าจริงๆขณะนี้เนี่ยมันออกมาที่กรมบัญชีกลางแล้วซึ่งตอนนี้ที่ว่าเนี่ย เราหลายปีแล้วเนี่ยแหละปี65ก็พูดถึงเรื่องสมุดพกอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้มีกฤษฎีกาเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับที่ผ่านมาครับ
เข้าใจนะว่ามันมีหลากหลายผู้รับเหมาแต่ส่วนใหญ่พอมีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีได้ยินชื่อนี้ขึ้นมาตลอดจนกระทั่งทำให้คนไทยเข้าใจว่า ประเทศไทยมีแต่อิตาเลียนไทยเหรอจริงๆไม่ใช่นะเขายังมีบริษัทอื่นถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
พี่รณรงค์ครับกรณีแบบนี้นี่ผู้ที่ต้องรับผิดชอบ น่าจะเป็นส่วนไหนฮะ
โอ้ก็นั่งข้างๆพี่หนุ่มนั่นไงครับ
อุ้ยตาย
การรถไฟนั่นไงครับ
ทำไมอะฮะ
การรถไฟทำไมอนุญาตให้มีการตรงช่วงที่บอก300 เมตรใช้ดุลพินิจอะไรในการพิจารณาให้มีการก่อสร้างได้ทั้งที่รู้ว่ามีความเสี่ยง และเมื่อรู้ว่ามันเป็นพื้นที่มีความเสี่ยงวางข้อกำหนดกติกาในการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไร
ครับ
การรถไฟต้องอธิบายว่าใครเป็นคนเซ็นอนุมัติให้สามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นทำการก่อสร้างในขณะที่รถไฟวิ่งไปวิ่งมาได้เพราะถ้าฟังจากมาตรฐานความปลอดภัยของทางวิศวกรรถไฟมายังต้องหยุดแต่นี่คือปล่อยให้วิ่งไปวิ่งมาในขณะทำการก่อสร้างแสดงว่าต้องมองว่ามีความปลอดภัย ใครล่ะครับที่เป็นคนอนุมัติผมยังไม่เห็นหน้าเลย
อ่ะแสดงว่าอย่างนี้คือต้องไปไล่เบี้ยเอาว่า ทางรฟทอาจจะต้องไปเป็นคู่เขาเป็นคู่สัญญากับทางฝั่งอิตาเลียนไทยเพราะงั้นรฟทเองก็ต้องไปไล่เบี้ยกับอิตาเลียนไทยถูกไหมฮะ
อันนั้นต้องไล่เบี้ยอยู่แล้วแต่ในฐานะประชาชนที่เสียภาษีและเป็นเจ้าของประเทศเราก็ต้องอยากรู้ว่าตอนที่อนุญาตให้300 เมตรนะอนุญาตให้ไปทำการก่อสร้างใกล้กันแบบนั้นนะใช้ดุลพินิจอะไรทำไมถึงมั่นใจว่าปลอดภัยแล้วพอเกิดเหตุทำไมเงียบทำไมโยนให้กับผู้รับเหมาอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างเราต้องการคำตอบครับ
ทางรถไฟจะบอกไหมฮะมีเงินได้2ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเงินประกันรวมๆแล้ว 80,000 อ่ะท่านอนุทินบอกไม่ได้ต้องให้เป็นล้าน
ท่านรัฐมนตรีมันไม่ได้หรอกครับ ต้องเป็นหลักล้านครับ นะครับ
มีบริษัทประกันภัยมาด้วยค่ะ ให้ชี้แจงเพิ่มเติมไหมคะ
ประกันภัยชี้แจงเบื้องต้น
ทิพยะค่ะ
แต่ไม่ใช่เบื้องต้นหนึ่งคือเอาว่าเขาจะได้เท่าไหร่แต่ว่าการรถไฟประเทศไทยก็ต้องเรียกประชุมบอร์ดแล้วก็กำหนดเลยว่าจะเยียวยายังไงเพราะว่านี่เป็นรัฐวิสาหกิจด้วยนะรายละ 40,000 บาทนี่โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเติมศูนย์อีกตัวนึงก็ยังไม่ได้เลยมันเป็นไปไม่ได้ ไอ้นี่ใครเป็นญาติก็ไม่ยอมหรอกครับอย่างน้อยผมในฐานะนายกผมฟัง 40,000 บาทผมก็ปัดปากกาทิ้งอ่ะผมก็ไม่ยอมนะครับไม่มีทาง นะครับไม่มีทางที่จะจ่าย 40,000 บาทต่อรายเป็นขาดอันนี้ไม่ได้ตบหน้า ญาติเนี่ยตบหน้าผมด้วย
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางท่านรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับผมท่านครับจริงๆแล้วจะมีค่าปลงศพ 40,000 ใช่ไหมฮะแล้วก็ค่าเงินสมทบอีก 40,000 เป็น 80,000 อันนี้คือท่านมองไงครับแล้วก็จะมีเงินประกัน เบื้องต้นเนี่ย50 ล้าน
ตัวกรอบวงเงินที่ตามข่าวนะครับที่ดำเนินการเนี่ยอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะรวมให้ชัดนะครับว่าสุดท้ายแล้วในส่วนของรถไฟเนี่ยดำเนินการเท่าไหร่แล้วก็รวมถึงในส่วนของมาตรการต่างๆในของเงินประกันต่างๆนะครับที่จะ
ครับ
cover จะได้เกิดความชัดเจนครับพี่หนุ่มครับ
ครับผมคือตอนนี้มีประชาชนเนี่ยกำลังสับสนอยู่2ส่วนครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยก็มองว่าคนรับผิดชอบเนี่ยควรจะต้องเป็นเรื่องของผู้รับเหมาส่วนหนึ่งก็จะมองเป็นเรื่องของรฟท.ต้องไปไล่เบี้ยกับทางฝั่งของตัว อิตาเลียนไทยถูกไหมครับ
ใช่ครับก็ขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนนะครับอันดับแรกก็เป็นเจ้าของโครงการนะครับก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็ขั้นตอนของการดำเนินงานก่อสร้างเนี่ยตัวเงื่อนไขสัญญาต่างๆนะครับก็ได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของทางผู้รับจ้างนะครับว่าต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงตัวเงื่อนไขประกันนะครับที่ต้องนำมาใช้ในโครงการแล้วก็มีการดำเนินงานเรียบร้อยนะครับส่วนการรถไฟเองนะครับเราก็อีกสถานะหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นผู้ถูกละเมิดเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ผู้โดยสารของเรานะครับที่รับผลกระทบจากการก่อสร้างแล้วก็ตัวทรัพย์สินของการรถไฟนะครับตัวรถไฟ2คันที่เสียนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันทางการรถไฟเองก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการดำเนินการคดีกับทางบริษัทอิตาเลียนไทยเรียบร้อยแล้วครับ
ในกรณีที่รถไฟเนี่ยมาคนที่กำลังควบคุมงานหรือว่าทางบริษัทที่ควบคุมงานเขาต้องหยุดการทำงานไหมฮะหรือยังไงครับ
หลักการตรงกันครับอย่างที่กลับเรียนครับถ้าอุปกรณ์ในการติดตั้งเนี่ยยังไงก็ต้องติดตั้งให้แล้วเสร็จแล้วก็มีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ผ่านการตรวจสอบขั้นตอนต่างๆตามที่ทางผู้รับจ้างแล้วก็วิศวกรควบคุมงานรายงานเข้ามาแล้วก็เมื่อมีการติดตั้งครบถ้วนก็สามารถที่จะปล่อยให้ขบวนรถผ่านได้ครับ
สุดท้ายท่านอยากจะฝากอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยบ้างไหมครับท่านครับเชิญครับ
ในส่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่ได้คาดฝันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเยียวยานะครับการรถไฟก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ตามที่จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับก็ แล้วก็ในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินทางคดีนะครับแล้วก็การพิสูจน์ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับที่ต้องดำเนินการแล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งก็คือแนวทางการป้องกันนะครับเรื่องของการก่อสร้างในลักษณะนี้ให้มีความรัดกุมเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่ทางท่านอาจารย์อเนกเสนอมาครับก็มีหลายๆอย่างต้องนำมาใช้ครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งกล้องเพิ่มเติมนะครับก็ได้สั่งการไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวในเรื่องของการติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมีความจำเป็นต้องติดตั้งครับเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจนะครับว่าการเดินทางในระบบของการรถไฟแห่งประเทศไทยผ่านการก่อสร้างในพื้นที่โครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องคงไม่ใช่เฉพาะในโครงการนี้คงต้องทำทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างที่มีลักษณะเดียวกันครับ
ครับ
ผู้บาดเจ็บที่เราทราบก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ ทั้งบาดเจ็บหนักก็อยากจะเชิญชวนท่านไปบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลมหาราช ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไปบริจาคหรือที่ถ้าอยู่กรุงเทพมหานครสามารถที่บริจาคได้ที่สภากาชาดไทยนะครับกรุ๊ปอะไรก็ได้นะครับทุกกรุ๊ปครับเราก็จะได้นำเลือดไปให้กับผู้บาดเจ็บที่ยังรักษาตัวอยู่ครับพี่หนุ่มครับ